สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ SANSARA Channel นะคะ คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง ตำรับยาสมุนไพรรักษาวัณโรค วัณโรค เป็นโรคติดต่อเรื้อรัง เกิดได้กับอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย เช่น กระดูก เยื่อหุ้มสมอง ต่อมน้ำเหลือง ปอด แต่วัณโรคที่เป็นกันมาก คือ วัณโรคปอด ส่วนมากจะพบในคนแก่ที่มีสุขภาพร่างกายอ่อนแอ หรือคนในวัยหนุ่มสาวที่มีร่างกายอ่อนแอ ก็สามารถเป็นวัณโรคได้ ผู้ป่วยวัณโรคปอด มักจะมีอาการต่างๆ เช่น ไอมาก ไอเรื้อรัง อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร น้ำหนักลด มักจะตรวจพบโรคนี้จากการเอ็กซเรย์และพบจุดดำๆในปอด โดยวิธีการรักษาคือ ให้ยาต้านวัณโรค สามารถรักษาให้หายได้ภายใน หกถึงแปด เดือน ซึ่งผู้ป่วยต้องปฏิบัติตัวตามหมอสั่งอย่างเคร่งครัด นอกจากการใช้ยาแผนปัจจุบันแล้ว การใช้ยาสมุนไพรร่วมกับการกินยาแผนปัจจุบัน ก็ยังเป็นอีกทางเลือกในการรักษาของผู้ป่วยวัณโรคอีกด้วย คลิปนี้ SANSARA Channel มีสูตรยาสมุนไพรแก้วัณโรคมาฝากกันค่ะ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น เชิญติดตามได้เลยค่ะ ทองพันชั่ง เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีสรรพคุณช่วยบำรุงธาตุ บำรุงร่างกาย และใช้เป็นยาอายุวัฒนะ รักษาความดันโลหิตสูง รักษาวัณโรคปอดในระยะเริ่มแรก แก้ไข้ อาการไอเป็นเลือด จุกเสียด ช้ำใน เป็นต้น เหงือกปลาหมอ เป็นพืชที่มีลักษณะเป็นไม้พุ่ม มีสรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยถอดพิษ ขับโลหิต แก้อักเสบ แก้ไข้ แก้โรคผิวหนัง ขับน้ำเหลือง ขับพิษไข้ รักษามะเร็ง และรักษาวัณโรค เป็นต้น ข้าวเย็นเหนือ ต้นข้าวเย็นเหนือมักจะขึ้นตามป่าต่างๆ พบมากทางฝั่งภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นไม้เลื้อย มีสรรพคุณเป็นยา เช่น ช่วยบำรุงเลือด บำรุงร่างกาย ขับพิษร้อน ถอนพิษไข้ แก้ไข้เรื้อรัง และอื่นๆอีกมากมาย ข้าวเย็นใต้ เป็นสมุนไพรที่นิยมใช้คู่กับข้าวเย็นเหนือ เป็นไม้เลื้อยเช่นกัน มีสรรพคุณเป็นยาแก้ไข้ แก้ไอเรื้อรัง ขับไล่ความเย็น แก้ร้อนใน กระหายน้ำ ช่วยแก้ปัสสาวะอักเสบ เป็นต้น พญารากดำ พญารากดำเป็นไม้ต้น ใบเป็นใบเดี่ยว มีสรรพคุณช่วยเจริญอาหาร บำรุงกำลัง แก้อ่อนเพลีย รักษาโรคมะเร็ง วัณโรค พอกฝี แก้ปวด เป็นต้น ขันทองพยาบาท เป็นไม้ยืนต้น มีสรรพคุณในการใช้เป็นยาบำรุงเหงือก แก้ไข้ ขับลม โลหิตเป็นพิษ ฆ่าพยาธิ แก้ปวดข้อ ถ่ายน้ำเหลือง รักษาโรคผิวหนัง มะเร็ง และวัณโรค กำแพงเจ็ดชั้น เป็นไม้เถาหรือพุ่ม ขึ้นชื่อว่าช่วยบำรุงโลหิต บำรุงกำลัง บำรุงหัวใจ บำรุงน้ำเหลือง ช่วยแก้อาการผอมแห้งแรงน้อย แก้เบาหวาน หอบหืด เป็นยาระบาย เป็นต้น หัวร้อยรู เป็นพืชจำพวกหัว อาศัยอิงเกาะอยู่กับต้นไม้อื่น หรือที่เรียกว่ากาฝาก มีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยขับชีพจร แก้พิษ ขับพยาธิ บำรุงสตรี รักษาโรคปอด และอื่นๆอีกมากมาย แก่นไม้สักหิน เป็นพืชยืนต้นซึ่งขึ้นอยู่ในดินที่แห้งแล้ง จึงมีสภาพเล็กกว่าไม้สักทั่วไป มีสรรพคุณบำรุงหัวใจ ป้องกันตับ ต้านเชื้อแบคทีเรีย รักษาโรคเบาหวาน อัลไซเมอร์ อาการซึมเศร้า เบื่ออาหาร และอื่นๆ พยับเมฆ เป็นพืชล้มลุกขนาดเล็ก หรือที่เรียกกันว่า หญ้าหนวดแมว มีสรรพคุณในการรักษาโรคไต โรคกระเพาะปัสสาวะ ลดอาการปวดบวมตามข้อ โรคเบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือด ทำให้ความดันต่ำลง และอื่นๆ สูตรการทำน้ำสมุนไพรแก้วัณโรคนั้น ให้นำสมุนไพรตามสัดส่วนดังนี้ พญารากดำ หนึ่งร้อยกรัม ทองพันชั่ง หนึ่งร้อยกรัม เหงือกปลาหมอ หนึ่งร้อยกรัม ขันทองพยาบาท ห้าสิบกรัม ข้าวเย็นเหนือ หนึ่งร้อยกรัม ข้าวเย็นใต้ หนึ่งร้อยกรัม กำแพงเจ็ดชั้น ห้าสิบกรัม หัวร้อยรู ห้าสิบกรัม แก่นไม้สักหิน ห้าสิบกรัม พยับเมฆ ห้าสิบกรัม วิธีรับประทาน นำส่วนผสมของสมุนไพรแก้วัณโรคมาต้มรวมกัน แล้วเคี่ยวให้เดือดประมาณ สามสิบ นาที แล้วรินน้ำเก็บไว้ หลังจากนั้นให้เติมน้ำแล้วเคี่ยวให้ได้อีกสามรอบ ทิ้งกาก และเอามารวมกันเก็บใส่ตู้เย็นไว้ ใช้กินก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ วันละสามครั้ง ครั้งละหนึ่งถ้วยชาขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ SANSARA Channel สรรหาสาระดีๆ มาแบ่งปันกันเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำค่ะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ ก็โปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดติดตามกันนะคะ